สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT Central รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับวันนี้พบกันวันอังคารที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับผมภาคภูมิพนภักดีครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้ทางดิจิตอลทีวีกฎหมายเลข สิบเอ็ด อีกหนึ่งช่องทางการรับชมครับผ่านทางเฟซ Facebook Live Live NBT ภาคกลางนะครับท่านใดที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ก็สามารถกลับทักทายร่วมพูดคุยแสดงความคิดเห็นเข้ามาร่วมกันได้ครับ คุณผู้ชมครับรายการของเราวันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปที่วิสาหกิจชุมชนนะครับกลุ่มจักสานในพื้นที่บ้านกรวดอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนี่เองครับที่นั่นเขามีการรวมตัวกันของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มอาชีพแม่บ้านเกษตรกรบ้านกรวดจนปัจจุบันนั้นได้รับโอท็อประดับสามดาวครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาวดีเนียมทองครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะลงพื้นที่มาที่บ้านกรวดตำบลหนองสาลายอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะนำมาติดตามวิสาหกิจชุมชนแห่งหนึ่งของจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ซึ่งขณะนี้นะคะเป็นสินค้าระดับ สาม ดาวค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะร่วมพูดคุยกับคุณมณีกันพงศ์ประธานวิสาหกิจชุมชน กลุ่มอาชีพแม่บ้านเกษตรกรบ้านกรวด และก็คุณสะอาดพลายละหารรองประธานกลุ่มค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ ดีค่ะ
ค่ะ วันนี้มีโอกาสลงพื้นที่มาที่บ้านกรวด ซึ่งที่นี่มีการรวมกลุ่มในเรื่องของการประกอบอาชีพด้วย
ใช่ค่ะ
อาชีพที่ว่าก็คือการ ทำเรื่องของจักสานใช่ไหม
จากสานผลิตภัณฑ์จากผักตบชวาค่ะ
อืม เล่าที่มาของการรวมกลุ่มให้ฟังนิดนึงค่ะ
เริ่มต้นที่เรารวมกลุ่มเพราะว่ากลุ่มสตรีของเราน่ะ
อืม
เมื่อหลังจากทำนาแล้วมันเหมือนว่ามันมีเวลาว่างมาก
อืม
เราก็เลยคิดคิดว่าเราจะทำอาชีพอะไรเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนของในชุมชนของเรา
ค่ะ
แล้วพอดีเราเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้นำหมู่บ้าน
อืม
เราต้องการให้มีการเพิ่มรายได้ให้กับชาวบ้านเรามีฝีมืออยู่แล้วในด้านจักสานเพราะว่าเคยทำผักตบชวาเมื่อสามสิบกว่าปีทำกรงแมวส่งญี่ปุ่น
อืม อืม
เราก็เลยมาคิดกันว่าเราจะทำผลิตภัณฑ์จากผักตบชวา ครั้งแรกที่เราเริ่มคือเราทำเป็นพวกถาดผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่ง
อืม ค่ะพูดง่ายๆก็คือเรามีเรื่องของคนที่มีความรู้ความสามารถในการจักสานผักตบชวาอยู่แล้ว
มี ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วตอนนั้นเรามองเรื่องของตลาดหรือเปล่าคะว่าเราจะทำเรื่องของการจักสานอะไร
เราเรื่องตลาดครั้งแรกปีแรกเรายังล้มลุกคลุกคลาน
อืม
เรายังไม่ค่อยได้ตลาด
อืม
พอมาปีที่สองเราเริ่มจับตลาดได้
อืม
เพราะว่ามีคนมาจากคนที่เคยเป็นลูกศิษย์ของคนในหมู่เราเนี่ยเคยเป็นวิทยากรเมื่อสามสิบปีที่แล้วเขามาเป็นคนรับซื้อจากเราเพื่อที่จะไปต่อ
อืม อืม อืม
เราก็เลยจับตลาดได้เราจะมีออเดอร์เข้ามาตลอดทั้งปีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตอนที่เราบอกว่าเรามีการกลับมาทำการรวมกลุ่มอีกครั้งหนึ่ง ตอนนั้นประมาณกี่ปีแล้วคะที่เราเริ่มกลับมารวมกลุ่มอีกครั้งค่ะ
ปีห้าห้าศูนย์ยังไงเนี่ยที่เราเริ่มเริ่มนะคะ
อื ม ค่ะ ก็ถือว่านานแล้วเหมือนกันนะคะ สิบกว่าปีแล้วเกือบยี่เกือบยี่สิบปีแล้วที่มีการกลับมารวมกลุ่มอีกครั้ง
นานสิบกว่าปี สิบกว่าปี
ก็ปีแรกก็ยังล้มลุกคลุกคลานอยู่
ใช่ค่ะ
ถามนิดนึง ทำไมเลือกผักตบชวาเป็นวัสดุในการทำจักสานคะ
เพราะเราเห็นผักตบชวาในแม่น้ำมันเป็นการกีดขวางทางน้ำด้วยเป็นการกำจัดวัชพืชแล้วก็มันทำให้ลดภาวะโลกร้อนด้วยเราทำวัสดุธรรมชาติ
อืม อืม ค่ะ
ตลาดต้องการเรื่องวัสดุธรรมชาตินะคะ
ค่ะ ค่ะ แสดงว่าที่บ้านกรวดมีพื้นที่ติดแม่น้ำ
ติดแม่น้ำค่ะคลองสองขวาแล้วก็มีคลองคลองทิ้ง
อืม อืม
อีกคลองหนึ่งค่ะ
ค่ะ แล้วก็ผักตบชวาถือว่าเป็นปัญหา
เป็นปัญหาค่ะ
ที่สร้างปัญหาให้กับชาวบ้านด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วเราสามารถช่วยกำจัดผักตบชวาได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ได้ในระดับหนึ่งไม่ใช่ว่าจะเราจะกำจัดได้ทั้งหมด
อืม
คือเราก็มันไม่ใช่ว่าจะได้ทั้งกอนะคะมันจะได้แค่ตรงกลางเราตัดมาประมาณสามสี่สี่ยอดสี่สี่ก้านอะอย่างเงี้ยเราก็ตัดออกมามันมันได้ไม่หมดหรอก
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แต่ก็ยังยังดีที่ได้ขึ้นมาบ้าง
อืม
เป็นบางส่วน
ค่ะ การที่เราไปเอาส่วนไหนของผักตบชวาคะมาจักสาน
ส่วนก้านค่ะ
ก้าน อ๋อ ค่ะ ก็คือไม่ได้ทั้งหมด ได้แค่บางช่วง เราเลือกช่วงที่มันมีลักษณะไงบ้าง อ่อนแก่แค่ไหนอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ไม่แก่มากไม่อ่อนมากค่ะ
อืมอ่า
ค่ะ
วัตถุดิบที่เราจะนำมาจักสาน
มันจะเป็นกอนะคะกอกอแล้วก็
ค่ะ อืม
จับเลือกที่มันขนาดกลางๆนะไม่ไม่ไม่อ่อนมากไม่แก่มากค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดแก่แล้วมันมันจะกระด้างแล้วก็ไอเนี้ยโคนเนี่ยมันมันก็จะดำมั่งอะไรบ้าง
อืม
เราก็จับรวบตรงตรงกลางๆมา
นี่ก็คือเราไปตัดมาก่อน พอมาตัดแล้วเรามาเข้าสู่กระบวนการอะไรต่อไปคะ เราตัดมาแล้ว
เมื่อเราตัดแล้ว
ค่ะ
เมื่ออันนี้อันนี้เป็นต้น
อืม
เราตัดใบทิ้งแล้วเราก็ตากแดดได้เลย
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นผักซีกเราต้องมาผ่า
อืม
ผ่าจากอันนี้ค่ะผ่าครึ่ง
อืม
พอผ่าครึ่งแล้วตัดใบแล้วเราผ่าครึ่งแล้วก็ตาก
ค่ะ
ค่ะ
อืม แล้วอย่างงี้ทำอะไรคะ
ตัวตั้ง
อันนี้ทำทำเป็นตัวตั้งนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
แส แสดงว่าเราก็จะเลือกแบ่งออกมาเป็นลักษณะของ สอง ประเภท ก็คือแบบตัวตั้งแล้วก็ตัวจักสาน
ใช่ค่ะ
ค่ะ เราตากแดด สอง แดด ก็ประมาณ สอง วัน
สองวัน
ค่ะ แล้วเรามีการเก็บยังไงต่อไป เก็บรักษาวัตถุดิบเรายังไงคะ
เอามาอบอะ อบก่อน
อ๋อ ยังไงคะ
ถ้าเยอะก็อบตู้ ถ้าน้อยก็อบโอ่งอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ การไปเก็บผักตบชวาเนี่ย เราใช้สมาชิกเราเก็บ หรือว่าเรารับซื้อจากกลุ่มที่เขามาขายกับเรา
เราเก็บเองด้วยแล้วเราก็รับซื้อด้วย
เราเก็บเองเหรอ อืม
บางครั้งเราไม่ทันเราก็ต้องซื้อค่ะ
ค่ะ คนที่เก็บมาขายเราจะเป็นกลุ่มไหนคะ
ในชุมชนเราก็มีค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็แถบอีกที่หนึ่ง อีก อีกตำบลหนึ่ง
อืม
ค่ะ เราก็ไปรับซื้อมา
ค่ะ เป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วยก็คือซื้อวัตถุดิบที่เขาเก็บมาขายให้เรานี่แหละ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ พอเราได้วัตถุดิบมาแล้ว ส่วนประกอบในการจักสานจำเป็นต้องใช้อะไรบ้างคะ
ถ้าเป็นกระเป๋านะคะ เนี่ยเราต้อง
ค่ะ
มันต้องมีแบบอย่างนี้ เป็นไม้
อืม
มันจะทำง่าย
ค่ะ
มันจะเป็นกระเป๋าแบบนี้เลยค่ะ
อือฮึ
อันนี้คือเขาเรียกโครง
เรามาสร้างแบบ
สร้างแบบค่ะ
จากแนวคิดอะไรบ้าง เราออกแบบเองหรือว่า
ถ้าเรา เราจะทำแบบไหน เราจะต้องขึ้นรูปก่อน
อืม
โดยใช้โฟม
อืม
พอเราวาดโฟมเรียบร้อย เราสานที่โฟม
อืม
พอออเดอร์สั่งมาเรามาทำแบบไม้
ค่ะ
มันจะสานง่าย ถ้าแบบไม้แบบโฟมมันจะดิ้น มันมัน
อืม
มันไม่ค่อยอยู่อะค่ะถ้าแบบไม้เนี่ยสานง่ายค่ะ
อืม อืม ค่ะ อย่างกระเป๋าใบหนึ่งนี่ใช้เวลาสานนานแค่ไหนคะ
วันหนึ่งวันละใบนะได้ค่ะ ถ้านั่ง ถ้านั่งสานไม่ได้ไปไหนกันอย่างเงี้ย
อืม
วันละหนึ่งใบอะได้
ค่ะ ตอนนี้เรามีสมาชิกจำนวนกี่คนคะ
สิบห้าค่ะ
สิบห้า คน สมาชิกนี่เขากระจายตามบ้านเหรอคะ
ตามบ้าน บ้านใครบ้านมันค่ะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุ
ค่ะ อืม
เด็กรุ่นใหม่จะไม่ค่อย ไม่ค่อยทำเขาจะไปทำงานข้างนอกกัน
อืม อ๋อ ค่ะ ก็คือผู้สูงอายุจักสานอยู่ที่บ้าน
ใช่ค่ะ
วัตถุดิบเนี่ยบางทีเราก็เอาไปให้เขา
ใช่ใช่
ถ้าเขาเก็บไม่ทัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ทันก็ซื้อรับมาแล้วเราก็จะเอากี่ กี่โล มันจะใส่กระสอบอย่างเงี้ย กระสอบละห้าโล
ค่ะ จากเดิมที่เราบอกว่าเป็นสานอะไรนะ
กรงแมว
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 ค่ะ ปัจจุบันรูปแบบของการจักสานเราก็เปลี่ยนไป
เป็นกระเป๋าสาน เพราะว่าฝีมือ ฝีมือเราดีเลยแหละ เรายอมรับว่าของเราฝีมือสวย ทำสวยงานละเอียด
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะ อันเนี้ยเนี่ย อย่างอันเนี้ยนะคะ เป็นงานผูก
อืม
ไม่ใช่ ไม่ใช่สานนะคะ เป็นคล้ายๆดอกพิกุลเลยค่ะ แต่เป็นงานผูกของคนในชุมชนเรานะคะ เนี่ย ฝีมือ อันนี้คือยัง ยังไม่ได้อบไม่ได้อะไร เพิ่งจะเสร็จ
อืม
อันนี้ค่ะ
ค่ะ อืม ถือว่าเป็นงานละเอียดมาก
งานละเอียดค่ะ
ค่ะ พอสานเสร็จ ผูกเสร็จเนี่ย เราจะต้องสู่กระบวนการอะไรต่อไปคะ
เมื่อเรา เมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อย อันนี้เราจะอบ อบกำมะถันกันลา
อืม อืม
อบหนึ่งคืน ตอนเช้าเราตากแดด อบออกมาแล้วตากแดด พอตากแดดแห้ง เราลงแฉลก รุ่งขึ้นเราลงแฉลกตากแดดอีกหนึ่งวัน
ค่ะ
เราถึงจะขายได้
ค่ะ นอกจากกระเป๋าแล้วทางกลุ่มเราทำผลิตภัณฑ์อะไรอีกบ้างคะ
อย่างพวกถาดใส่ผลไม้พวก
อืม
อันเนี้ยถ้าทำเป็นกลมๆไม่มีไม่มีหูเราก็ทำเป็นไอ้ที่ใส่กระถางต้นไม้
เล่าเล่าก็ได้ค่ะ อืม
อันเนี้ยอย่างเงี้ยค่ะใส่กระถางต้นไม้ก็ใส่ได้
ค่ะ แล้วก็ถาด
มีมีหลายอย่างถาด
ถาดผลไม้
ถาดผลไม้แล้วเรายังมีโตกจากหวายเทียม
ค่ะ
ของเราทำ
ปกที่นี่สวยมากค่ะเท่าที่ดูก็คือเป็นงานละเอียด
โตกจากหวายเทียมนะคะ มี มีทุกไซส์ทุกขนาดนะคะ
ค่ะ นั่นคือผักตบชวาใช่ไหมคะ
ไม่ใช่อันนี้เป็นหวายเทียม
อ๋อ หวายเทียม
อันเนี้ยอันเนี้ยเป็นโตกจากหวายเทียม
อ๋อค่ะ
เราอบรมเราอบรมพัฒนาฝีมือเราผลิตภัณฑ์มันมีหลายๆอย่าง
อืม อันนี้ก็คือ ย่อแบบมาจากกรงแมวที่ทำในอดีต
กรงแมวยะอันใหญ่ใช่ค่ะ
แต่อันนี้ย่อมาเล็กลง
ทำเป็นโคมไฟก็ได้หรือที่ใส่กระดาษทิชชู่ก็ได้อันเนี้ยค่ะ
อืมค่ะ ต้องบอกว่างานฝีมือก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาแล้วก็ความละเอียดตั้งแต่เก็บมาตั้งแต่ตาก
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ เอ่อ เตรียมวัตถุดิบ ตั้งแต่สานถักเลย เพราะฉะนั้นงานฝีมือก็ต้องผ่านความประณีตมานิดนึง
ใช่ค่ะ
สามดาวของเราเนี่ย ตอนที่เราส่งประกวดเราเข้าข่ายยังไงบ้างคะตอนนั้น
ก็ตามมาตรฐานที่เขาให้เรา
อืม
ทำทุกขั้นตอนกรรมวิธีต่างๆเราจะมีรายงานส่ง
อืม
ค่ะ
ค่ะ แล้วเรามีเป้าหมายต่อไปยังไงบ้าง ผลิตภัณฑ์เราอะ
เราก็อยากได้ถึงระดับห้าดาวแต่ขอสั้กสี่ดาวก็พอ
โอ
<laughs> อีกสองปีขอสี่ดาวพอค่ะ
ค่ะ
เราแค่มีรายได้ให้กับชุมชนตลอด
อืม อืม
ออเดอร์มาตลอดเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็โอเคแล้ว
สี่ดาวนี้ต้องทำยังไงคะถึงจะได้มาก่อนที่จะไปห้าดาวก่อน
มันมันงานมันจะต้องละเอียดหน่อยค่ะ
อืม
เราเราดูแล้วแหละว่าปีอีกสองปีเนี่ยมันจะมีคัดสรรเราเรา
เตรียมตัวแล้ว
คิดว่าน่าจะได้
อืมเมื่อกี้พูดถึงยอดที่สั่งเข้ามา
ค่ะ
กลุ่มไหนบ้างคะที่เป็นลูกค้าเรา
ส่วนใหญ่ก็มีทุกกลุ่มนะคะทั้งวัยรุ่นมีรูปแบบวัยรุ่นก็มีแล้วก็กลางคนวัยทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราออกบูธนะส่วนใหญ่ก็จะขายได้ทุกกลุ่มค่ะ
อืม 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 ค่ะ อย่างวัยรุ่นเขานิยมเป็นประเภทไหนคะ
เป็นกระเป๋าสะพายค่ะ
อืม
สะพาย
ก็อย่างเงี้ยสะพายเท่
ลูกกลมอะไร มันมีมันมีลูกกลมสะพายสะพายแรก
ๆ อืมวันหนึ่งเนี่ยกลุ่มเราสิบห้ารายเนี่ยสามารถผลิตสินค้าได้วันหนึ่งประมาณเท่าไหร่คะ
คนละชิ้นนะมันได้อยู่แล้วนะคะ
<chuckles> ค่ะ ก็เฉลี่ยวันละสิบห้าชิ้น
แล้ว แล้วแต่ว่าว่างมากว่างน้อยเราต้องไปนากันก่อน
อืม
กว่าเราจะได้มานั่งทำ
อืม
บางทีเราบ่ายรับลูกหุงข้าวหุงปลา
ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าจะได้ทุกวันอะไรต่อคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นผู้สูงอายุ
อย่าง อย่างเวลาที่มาทำนี่จะเริ่มต้นช่วงบ่ายๆ
ใช่ค่ะ
ก็ไม่กี่ชั่วโมงก็ต้อง
นั่นแหละค่ะ
ไป ภารกิจในครอบครัวอีกแล้วครัวเรือนอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
<chuckles> ค่ะ
เราจะทำเวลาว่างส่วนใหญ่อะ
อืม ค่ะ ตอนนี้ก็คือที่บอกยอดสั่งเข้ามาเนี่ยจะสั่งทางไหนบ้างคะ เป็นกลุ่มที่แบบสั่งมาจาก เอ่อ สั่งทางเพจหรือสั่งมาจากทางไหนบ้างคะ
ถ้าทางเพจน่ะ ส่วนใหญ่จะน้อย เราจะทำตามออเดอร์ที่ลูกค้าที่ที่มีคนรับเราประจำอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
แล้วอันเนี้ยที่เราทำเตรียมไว้เราจะไว้ออกบูธ
อ๋อ
แล้วก็ทางเพจ เฟซบุ๊ก อ่ะก็มีบ้างค่ะ
อืม เฟซบุ๊กชื่อว่า
จักสานบ้านกรวดค่ะ
จักสานบ้านกรวดนะคะ ก็เข้าไปดูกันได้
ค่ะ
อย่างที่บอกก็คือจะทำตามออเดอร์ เราไม่ทำ
ใช่ค่ะ
ทิ้งไว้เยอะๆอืม
ไม่ไม่ไม่ค่ะ เพราะว่าเขาจะสั่งมาเราถึงจะทำ เขาออกแบบมา
เราสามารถทำตามที่เขาออกแบบมาได้เลยหรือเปล่า
ได้ค่ะ
ได้
อืม
มันเป็น
แล้วเราก็ทำตาม
มันเป็นถาดไอ้ปีใหม่อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
เป็นตะกร้าปีใหม่เงี้ยแล้วก็อันเนี้ยใส่ข้าวสาร
อืม อ๋อ อันนี้ใส่ของขวัญปีใหม่เนาะ
ไม่
ใช่ค่ะ ใส่ข้าวสารหนึ่งแพ็ค อันนี้
ค่ะ
อันนี้ลูกหนึ่งเป็นชุดละหนึ่งร้อยบาท
อืม
เราก็ผูกโบผูกอะไรให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็คือได้เป็นของขวัญปีใหม่แล้วก็ยังสามารถนำไปใช้
ของขวัญปีใหม่ ใช้ประโยชน์ได้ค่ะ
งานเกษียณงานอะไรเงี้ยค่ะ
ใช้ประโยชน์ต่อได้ ค่ะ เห็นว่าลูกนี้มีที่มาที่ไปด้วย
ค่ะ วันนั้นไปออกบูธผู้ว่า ผู้ว่ามันเป็นกระปุกออมสินนะคะผู้ว่าหยอดเอาเลิกเอาใช้ให้แล้ว
ค่ะ อืม
อันนี้
อ๋อ อันนี้เป็นกระปุกออมสินนะคะ
<chuckles> ค่ะเป็นกระปุกออมสินนะคะ
ค่ะ เวลาเปิดเปิดจากทางไหนอะคะ
ตรงกลางเนี่ยค่ะ
อ๋อ ต้องแกะออก
ต้องแกะออกค่ะ
อย่างลูกนี้ก็คือ เอ่อ เป็นที่นิยมของกลุ่มลูกค้าเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ อย่างที่เราบอกว่าออเดอร์ที่เขาสั่งเนี่ยก็คือจากร้านที่เราไปส่ง
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้าน โอท็อป ใช่ไหมคะ
เขาส่ง เขาส่งนอกด้วย
อ๋อ ส่งนอกด้วยค่ะ
ร้านเนี้ยนะคะ แล้วก็ส่งตามห้างตามอะไร เขาส่งตลาดเขากว้าง เขากว้างมาก
อืม
ค่ะ
ค่ะ พูดถึงการส่งสินค้าไปต่างประเทศทราบไหมคะว่าเขาไปที่กลุ่มประเทศไหนบ้าง
อันนี้ไม่ค่อยทราบค่ะ
ตรงก้อน
อืมอืม
เขามารับเราอย่างเดียว พอทางโน้นเขาทำ
ค่ะ
ทำสัญญากับทางโน้น แล้วเขาก็จะมา มารับจากเราไป
อ๋อเหรอ
อะไร เขาสั่งเราทำตรง อันนี้เท่านี้ อันนี้เท่านี้ อันนี้แล้วเนี้ยค่ะ
ค่ะ สินค้าที่เราทำส่งต่างประเทศเขาระบุไหมคะว่ามันจะแตกต่างจากที่ขายในประเทศยังไงบ้าง
ถ้าเกิดว่าเขาทำสัญญาแล้วเราไม่สามารถที่จะโพสต์ขายเองได้เลย
อืม อืม
อ่า
ถ้าเขาออกแบบมาให้เราทำแล้ว
ใช่ค่ะ
รูปแบบของเขาที่ออกแบบมาก็คือถือว่าเป็นลิขสิทธิ์ของเขา
เขาทำลิขสิทธิ์ของเขาแล้วค่ะ
ค่ะ แล้วเขาทราบมาว่าเวลาไปต่างประเทศเขาชอบแบบแบบเรียบอ่าเรียบเรียบแล้วก็แบบว่าดั้งเดิมเลยก็คือไม่ต้องการที่จะมาลงสีลงอะไร
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ ไม่ไม่ ไม่ ถ้า ถ้า ถ้าส่งต่างประเทศเขาจะไม่ เขาจะต้องการธรรมชาติเลย
อืม ค่ะ แล้วถ้าการออกบูธของเราเนี่ย เวลาเราไปออกบูธเนี่ย ลูกค้าเราให้ความสนใจมากน้อยแค่ไหนคะ
สนใจค่ะ ก็ขายได้อยู่นะคะถ้าออกบูธ
อืม
ส่วนใหญ่เราจะออกบูธโอท็อปอย่างเดียว
อืม
ตามงานบูธที่จังหวัดพาณิชย์มั่งอุตสาหกรรมจังหวัดมั่ง
ค่ะ
ค่ะ
อย่างวันนี้เราลงพื้นที่มาที่บ้าน ก็คือกลุ่มสมาชิก
ค่ะ
ที่นี่มีศูนย์ไหมคะ
ศูนย์มีอยู่ที่ศาลาประชาคม
อืม
แต่ว่าส่วนใหญ่เราเราจะทำกันที่ที่ตามบ้านใครบ้านมัน
อืม
ถ้าเราไปอบรมเราได้งบโครงการอะไรเข้ามาเราเรามีอบรมเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือฝีมือเราจะไปลงที่ที่ที่ศาลาประชาคม
อ๋อค่ะ
อันนู้นค่ะ
ก็แสดงว่าที่นี่จะมีการอบรมความรู้ให้กับสมาชิกตลอดเวลา
อบรม ใช่ค่ะ
อบรมทักษะด้านอะไรบ้าง
พัฒนาผลิตภัณฑ์
อืม
ให้มีหลากหลายรูปแบบ
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ มีเป็นไปได้ไหมคะว่าอนาคตลูกหลานจะมาต่อยอดกลุ่ม เพราะว่า
เราก็พยายามอยู่ตอนนี้ <laughs> เด็กๆไม่ค่อยมีเลยตอนนี้ค่ะมันน้อยมาก
<laughs> อืม ค่ะ แล้วที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้บ้างหรือไม่ มีคนมาศึกษาดูงาน มีคนมาศึกษาเรียนรู้บ้างหรือเปล่าคะ
มีค่ะมีมามาค่ะ
ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นจากที่ไหนบ้างคะ
จากในในชุมชนก็มีค่ะแล้วก็นอกชุมชนเคยมามีมาค่ะและเราน่ะไปเป็นวิทยากรอยู่ตามถ้าเกิดว่าตามตำบลอื่นเขาอบรมเนี่ยเราจะไปเป็นวิทยากรกันอยู่
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ เวลาเราไปถ่ายทอด เราไปถ่ายทอดเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็เรื่องเรื่องการสานผลิตภัณฑ์
อืม
แล้วก็ช่องทางการจำหน่ายที่เราไปไปสอนอยู่ประจำนะคะ
อืม ค่ะ อืม ช่องทางการจำหน่ายแล้ว อยากให้แนะนำนิดนึง เรามีช่องทางในการทำการตลาดยังไงบ้าง
เราทำการตลาดเราจะโพสต์ เฟซบุ๊ก ขายของเรา
อืม
เพราะว่าเรานะงานฝีมือเราเราถือว่าของเราอยู่ในระดับดี
อืม
เราโพสต์ค่ะโพสต์เนี่ยเราจะขายได้ถ้าเราโพสต์นะแต่เราไม่ค่อยจะมีเวลา
อืม ค่ะ
โพสต์ค่ะแล้วเราก็อายุมากแล้วก็งานเราก็เยอะงานในชุมชนก็เยอะค่ะ
อืม อืม
ส่วนใหญ่เราจะขายตามที่เขาสั่งเรามาตามออเดอร์
อืม ค่ะ อันนี้ก็ถือว่ากลุ่มก็มีการนำเรื่องของตลาดออนไลน์มาใช้เหมือนกัน
ออนไลน์มาใช้ค่ะ
แต่ด้วยเราผลิตไม่เพียงพออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็
ใช่ค่ะ
จะทำตามที่สั่งมาเท่านั้น แต่ว่าถ้าสนใจก็สั่งมาได้นะคะ
<laughs> สั่งได้ค่ะ
ว่าอยากได้รูปแบบไหนรูปแบบอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
คนที่มาศึกษาดูงานหรือเราไปสอนเนี่ย เคยติด เคยทราบข่าวหรือติดตามมาบ้างคะ ว่าเขาไปต่อยอดสามารถประกอบอาชีพได้
เขาก็ขายได้ค่ะ
อืม
ของเรากลุ่มเราถ้าเราอบรมคือเราต้องขายได้ตั้งแต่ชิ้นแรก
โอ้ เหรอคะ
ของเรานะเราอบรมที่เนี่ยพอเสร็จเราโพสต์เลยเราขายขายได้เลยของเราเราจะมีอย่างนั้นประจำที่เราอบรม
ค่ะ พอบอกว่าขายได้ราคาผลิตภัณฑ์ของเราที่ทำจากผักตบชวา เริ่มต้นชิ้นเล็กๆ เริ่มต้นตั้งแต่ราคาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่คะ
อันนี้ยี่สิบห้าบาทค่ะ
อืม ก็ไม่แพงนะคะอันเนี้ย
ค่ะเนี่ยยี่สิบห้าบาทอันนี้ร้อยห้าสิบก็เป็นชุดละสองร้อย
ค่ะ อันนี้ก็เป็นชุด ชุดของ
ชุดเบรก
ชุดของว่าง
ใช่ค่ะ
อันนี้ใส่แก้ว
อันนี้ใส่ขนม
ใส่ขนม อันนี้เป็นถาด
ค่ะ
ค่ะ ชุดละสองร้อยก็ ซื้อครั้งเดียวก็ใช้ได้เรื่อยๆนะ
ใช้ได้ ไว้รับรองแขกอะค่ะ
ค่ะ เคยถามไหมคะว่าเรื่องของผักตบชวาสามารถใช้ได้นานถึงกี่ปีคะ
เป็นสิบปีแต่แต่เราต้องเก็บต้องทำให้ดีนะคะ
อืม
ถ้าเกิดว่าเราใส่ขวดน้ำอันนี้นะคะถ้าเปียกเราต้องเช็ด
อืม
แล้วก็ตากแดดให้แห้ง
อืม อืม
พอตากแดดแห้งทุกอย่างแล้วเราเก็บใส่ถุง
ค่ะ
อยู่ได้เป็นสิบปี แต่เราต้องทำความสะอาดให้แห้งก่อน
อ๋อ แสดงว่าสามารถทำความสะอาดใช้น้ำทำความสะอาดได้
ได้ได้ค่ะ
แต่
แต่ต้องตากแดดให้แห้ง
ต้อง อืม
เพราะว่าเราเคลือบแชลกไว้แล้วมันจะแข็ง
อืม ค่ะ ก็นักเรียนของเราใบแรกต้องขายได้
ต้องขายได้ค่ะ นี่จะขายได้ประจำค่ะ
<laughs>
เพราะว่าถ้าเราอบรมเนี่ยต้องขายได้
ถ้ามีคนสนใจอยากเข้ามาศึกษาหรือก็ให้มาสอนทำเรื่องของการจักสานผักตบชวาได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้
ค่ะ ติดต่อได้ไงบ้าง ถ้าอยากเข้ามาเรียนร้อย
ติดต่อ ที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม ห้า สาม สาม ศูนย์ สอง หรือในเพจจักสานบ้านกรวดนะคะ Facebook นะคะ ลงเราจะมีเพจ Facebook ของกลุ่มอยู่ค่ะ
อืม ก็คือถ้าอยากจะเรียนก็ติดต่อมาได้หรือจะมาดูงานก็ได้
ติดต่อมาได้มาดูงานได้ค่ะ
สามารถเรียนรู้ของเราได้เลย
ค่ะ
อนาคตเราวางแผนเรื่องของผลิตภัณฑ์เรายังไงต่อไปบ้าง
<laughs> อยากจะมีรูปแบบใหม่ๆก็คือเป็นกระเป๋าอันนี้นะคะ เรากำลังต่อไปเราจะแบบเหมือนว่าสานมาแค่นี้แล้วเราก็จะทำเป็นผ้าขึ้นไป
อ๋อ ค่ะ
ทำเป็นเป็นผ้าเหมือนว่าให้มันทันสมัยมากขึ้น เย็บเป็นผ้าขึ้นไปอ่ะ
อืม อืม มันจะดูทันสมัย
ใช่ค่ะ
ก็คือมันจะยากไหมคะ
ก็ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ต้องหาวิทยากรมาสอนค่ะพวกเราอ่ะ
<laughs> อาจจะต้องหา อืม ค่ะ รองประธานคะ ตอนนี้ ถือว่าเราประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนคะ กลุ่มเราคะ
สำเร็จมากเลยอะ
ค่ะ จากที่เรา เอ่อ ได้มีการรวมกลุ่มกันมา สิบ กว่าปี นี่อยู่ตั้งแต่เริ่มครั้งแรกเลยหรือเปล่าคะที่รวมกลุ่มอ๋อ
ครั้งแรกเลยอะ
ตอนนั้นเป็นไงบ้างคะ
ตอนนั้นรายได้ดีมากเลยค่ะ ตอนที่รุ่นกงแมวนะคะ รายได้ดีมาก
ค่ะ
เพราะว่า อ่า ในหมู่เนี่ย คนแก่ๆก็จะรับจ้างผ่า
อืม
ผ่าเนี่ยมีงานทำกันหลายคนนะคะ
ค่ะ เนี่ยพอจะบอกได้ไหมคะว่ามีรายได้เฉลี่ยครัวเรือนหนึ่งประมาณเท่าไหร่
ไม่มากเท่าไหร่เพราะว่าเราทำนาด้วย สองพัน
อืม
สามพัน นี่เราก็ถือว่าเราก็โอเคแล้ว
รายได้เสริม
อืม
มันเป็นเสริมจากทำนาเราก็ทำนากันทุกคนทุกครัวเรือนค่ะ
อืม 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 ค่ะ แล้วถ้าตำบลอื่นอยากเป็นสมาชิกในกลุ่มเราได้ไหมคะ
เราก็บอกเขามาเขาก็ ไม่ค่อยเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าได้มากมาย
อืม
มันก็พอได้เราทำเวลาว่าง
อืม
อันเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็มีตำบลอื่นก็มีมา
คือ
ก็ ยังสักกระโจมเขาก็เคยมาส่งที่นี่ แล้วก็ดอนเจดีย์ก็มาส่ง
อืม
ทำด้วยกันรวมกลุ่มถ้าออเดอร์เยอะ
อ๋อค่ะ ก็คือกลุ่มที่เขาทำผักตบชวาเหมือนกัน เ
ใช่ค่ะ
ๆค่ะ
ขาก็จักสานแล้วก็มาส่งที่เรา
ส่งที่เดียวกัน
อืม
ใช่ค่ะ
ก็เป็นการช่วยเหลือ
ถ้ามีงานเยอะๆ
ซึ่งกันและกัน
เราก็จะแบ่งกัน แบ่งหารออกมาเลย ว่าคนนี้เท่าไรเท่าไรถึงจะจะได้ครบจำนวน
ค่ะ
แบ่งกัน
ค่ะ
จะได้รีบทันออเดอร์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ จากการที่เราอยู่ตั้งแต่มีการรวมกลุ่มแรกๆเลยจนถึงปัจจุบันคิดว่าตลาดเปลี่ยนไปไหมคะตอนนี้
เปลี่ยนค่ะ
ยังไงบ้างคะ
ก็คือตอนตอนแรกก็คือมีคนมารับอย่างเดียวเลย ตอนนี้ก็เราขายตามตามเพจตามเอ่อตามตามเพจ เฟซบุ๊ก แล้วก็เหมือนว่าเอ่อคุณวันนี้เขาเป็นผู้ช่วยเขาไปเวลาไปประชุมเขาก็เอาของไป
ขายด้วย
ไปไปขายไปโฆษณาด้วยค่ะ
<laughs>
ก็ขายตามนั้นด้วย
อืม กลุ่มลูกค้าไกลสุดที่สั่งมานี่เป็นจากส่วนไหนของประเทศไทยคะ
บุรีรัมย์ก็มีสั่ง
อืมค่ะ
เคยส่งส่งส่งเนี่ยต่างจังหวัดหลายจังหวัดเลยค่ะ
อืม ค่ะ
เพราะว่าเราออกรายการอะไรนะที่เราออกอะ
เมื่อเมื่อไม่นานนี้ออกรายการเอ่อ ไอทีวี
อืม
อะไรวะ
อ๋อ เคยไปออกรายการ
จำไม่ได้
ออกรายการเขาก็มาถ่ายเขามาถ่ายที่นี่แล้วค่ะ
ก็คนรู้จักเพิ่มขึ้น ค่ะ
ค่ะ
ช่วงท้ายแล้วนะคะ รองประธานคะ อยากฝากอะไรถึงกลุ่มคนที่อยู่ในการทำเครื่องจักสานบ้างในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราให้เป็นที่ยอมรับ คุณมณีคะ ในฐานะที่เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ตอนนี้กลุ่มเราถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรแล้วก็คือได้ระดับสามดาวแล้ว อะไรคะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เราประสบความสำเร็จค่ะ
คือการรวมกลุ่มของเราเรามีความสามัคคี
อืม
เราทำเราเราเหมือนพี่เหมือนน้องเรารวมกลุ่มกันเนี่ยเราถึงได้ไปในระดับที่เราพอใจในระดับหนึ่ง
อืม อืม
เราตอนนี้เราก็พอใจแต่ถ้าได้สี่ดาวเราก็ยิ่งพอใจมากกว่าค่ะ
อืม
คือเราทำกันเหมือนพี่เหมือนน้องค่ะไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรมากมาย
อืม อืม
ค่ะ
แล้วกลุ่มอื่นสามารถนำแบบอย่างเราไปใช้ได้อย่างไรบ้างคะ
เขาก็มาดูดูงานของเราฝีมืออุ๊ยฝีมือเราดูงานฝีมือของเราฝีมือของเราก็ดีขึ้นเขาก็นำไปพัฒนาอันไหนไม่เข้าใจเขาก็ถามว่าต้องทำยังไง
อืม อืม อืม
มันถึงได้เป็นแบบของเราเนี่ยสวยเหมือนของเราเนี่ยค่ะ
ค่ะ สนใจก็มาศึกษาเรียนรู้
ใช่ค่ะ
ที่กลุ่มได้นะคะ วันนี้ค่ะ ต้องขอบคุณนะคะ ประธานกลุ่มเป็นอย่างสูง รวมถึงรองประธานด้วยนะคะ ที่ให้โอกาสเรานะคะ เข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับวิสาหกิจชุมชน อาชีพแม่บ้านเกษตรกรบ้านกรวดค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ ทั้งสองท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีค่ะ
และช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ นำรายการจากลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ